สวัสดีค่ะ เรากลับมาในสู่ช่วง Pick a Card อีกแล้วนะคะ วันนี้ก็จะเป็นหัวข้อที่เราน่าจะเจอกันในทุกเดือนเนาะกับช่วงนี้ชีวิตของคุณจะเป็นอะไรบ้าง มีอะไรอัปเดต มีอะไรให้ต้องระวังเนี่ย เราจะมาดู Pick a Card กันเหมือนเดิมเลยนะคะ และสำหรับวันนี้เราก็จะมี 4 ใบเป็นปกติของ Pick a Card เลยที่อยากจะให้คุณนะคะ ตั้งจิตเลือกเลขที่ชอบในใจนะคะ โดยที่ 1 2 3 4 นะคะ อ่ะเหมือนเดิมเลยค่ะ อาจจะหลับตา ตั้งสมาธิหรือว่ามีตัวเลขในใจแล้วก็นึกเอาไว้นะคะ และคอมเมนต์บอกเรากันด้วยนะ ว่าคุณเนี่ยเลือกตัวเลขที่เท่าไหร่ มาค่ะสำหรับคนที่เลือกไพ่กองที่ 1 นะคะ วันนี้อ่ะ คุณได้ไพ่ Judgment นะคะ คือถ้าให้มองในมุมมองตรงที่ว่าสถานการณ์ของคุณช่วงนี้ แพรมองว่าจะมี2อย่างก่อนนะ ระหว่างว่ามันอาจจะเกิดเรื่องราวปุ๊บปั๊บกระทันหันซ้ำๆอะไรบางอย่าง หรือมันมีบทเรียนความผิดพลาด สิ่งที่คุณเคยทำอะไรในอดีตที่กลับมาวนซ้ำอีกครั้งหนึ่งนะคะ แล้วก็อย่างที่2มันจะเป็นในกรณีที่ ถ้า คุณผ่านช่วงเวลาที่เหน็ดเหนื่อยอยู่กับอะไรที่มันแบบว่าจำเจเดิมๆเนี่ยมันจะมีสถานการณ์แวดล้อมอะไรบางอย่างที่ทำให้คุณต้องเลือกที่จะเปลี่ยนแปลงแล้วนะคะ แต่เดี๋ยวเรามาดูกันค่ะว่ามันจะเป็นในทิศทางไหนกันต่อเนาะ คุณได้ไพ่ The Chariot นะคะ The Moon แล้วก็9ดาบ กับไพ่เสริมเป็นไพ่แหวนนะคะ ดังนั้นสิ่งที่อยากจะทายเนี่ยให้เป็นว่าถ้าคุณกำลังคิดจะเปลี่ยนแปลงตัวเอง ค้นหาตัวเองอะไรบางอย่างเนี่ยก็ลุยได้เลยนะคะ เพราะทีนี้สิ่งหนึ่งที่แพรจะต้องพูดตรงๆก็คือ ต่อให้คุณจะบอกว่าคุณอยากเริ่มต้น รอเวลารอถูกหวย รอให้มีเงินก่อน รอให้มีเวลาก่อน ซึ่งจริงๆถ้าทุกอย่างมันเป็นข้ออ้างรู้สึกว่ามันอาจจะไม่ค่อยดีเท่าไหร่เลยเนาะก็อาจจะเปลี่ยนเป็นว่าทุกๆคนมีเวลาเท่ากันบนโลกคือ24ชั่วโมงค่ะ คิดอะไรแล้วลงมือทำนะคะ เพราะมันน่าจะเจ็บใจกว่าถ้าไอเดียหรือสิ่งที่คุณอยากทำเนี่ยมันทำให้อยู่ดีๆก็มีคนอื่นทำไปแล้ว มีคนคิดแบบเดียวกันกับเรา หรือว่า ไอเดียของเรามันไปก๊อปกับคนอื่นซ้ำกับคนอื่น มันน่าเสียดายมากกว่าค่ะที่คุณคิดแล้วไม่ลงมือทำเนาะดังนั้นสำหรับคนที่เลือกไพ่ใบที่1นะคะ คิดแล้วลงมือทำอยากจะเปลี่ยนแปลง คุณจะต้องใช้ศักยภาพพละกำลังให้ที่มีเนี่ยมองโลกในแง่บวกเข้าไปบวกกับมันเลยนะคะ ตั้งใจหน่อย หรืออาจจะต้องลองทิ้งความขี้เกียจของเราข้ออ้างของเรา หรือสละเวลาอะไรบางส่วน เปลี่ยนแปลงการกระทำของเรา ให้มันดีขึ้นในแต่ละวันนะคะ คราวนี้มันอาจจะมีบ้างอย่างไพ่เก้าดาบกับ The Moon นะคะ คือคุณอาจจะต้องใช้ในช่วงเวลากลางคืน ช่วงเวลาที่คุณรู้สึกว่าให้มันเป็นในเรื่องของอารมณ์และความรู้สึกที่อิสระน่าจะดีกว่าค่ะ โดยที่ไม่ต้องกดดันก็อาจจะลองตั้งไทม์ไลน์ให้กับตัวเองดูนะคะ ว่าทุกๆสัปดาห์คุณอาจจะมีวันว่าง1วันที่ให้ตัวเองได้ทำกิจกรรมที่รักที่ชอบ เริ่มต้นในธุรกิจส่วนตัว แล้วพอไพ่แหวนมาเนี่ยเอาจริงๆนะในมุมนี้แพรมองว่ามันจะสำเร็จก็ต่อเมื่อมันมี2สิ่งที่อยู่ด้วยกันเพราะถ้าแหวนมีแค่ตัวเรือนมันก็อาจจะดูว่างเปล่าไป มันก็อาจจะไม่ได้ดูเป็นการสร้างมูลค่าหรือความ perfect เนี่ยที่คุณให้เป็น เพชรมันจะมาช่วยเสริมในสิ่งที่คุณควรจะเป็น หรือสิ่งที่จะทำให้ตัวคุณเนี่ยสำเร็จได้ตามที่คุณตั้งใจ ดังนั้นไพ่หมายเลขหนึ่งเนี่ยตั้งใจหน่อยนะคะ เต็มที่กับมันและอย่าสนความคิดลบ ความรู้สึกของคนอื่นไปมากกว่าใจคุณที่คุณจะอยากทำอะไรนั่นเองค่ะ สำหรับคนที่เลือกไพ่หมายเลข2นะคะ คุณได้ไพ่1ดาบค่ะ1ดาบจริงๆมันก็จะเป็นในเรื่องของการเริ่มต้นใหม่ เราจะคงไม่ได้ มองว่ามันเป็นการที่แย่หรือว่าเฮ้ยมันจะไม่ดีหรือเปล่า มันจะมีอุปสรรคอะไรที่มากขึ้นหรือเปล่า1ดาบมันเป็นเพียงการเริ่มต้นอยู่ที่ความคิดความรู้สึกและการลงมือทำนะคะ แล้วยิ่งไพ่อย่างเงี้ยมันจะเป็นธาตุลมแต่มันเป็นการเริ่มต้น แพรให้เป็นว่ามันอยู่ที่คุณค่ะ ว่าจะลงมือทำความคิดหรือว่ามีอะไรที่มันทำให้สะสมในสิ่งที่ตัวคุณเนี่ยพร้อมจริงๆ กระตุ้นให้คุณอยากจริงๆ แบบนั้นน่าจะดีกว่า พอมันเป็น1ดาบเนี่ยระยะเวลาน่าจะเร็วนะคะ อาจจะเป็น1เดือนก็ได้1ปีหรือ1สัปดาห์นะคะ จะไม่เหมือนกันกับไพ่หมายเลข1นะ ก็ให้เป็นว่าเดี๋ยวเรามาดูไพ่เสริมกันค่ะ ไพ่เสริมของคุณได้6นะคะ6เหรียญ8ถ้วยไพ่พระแล้วก็ไพ่ครูนักเรียนขึ้นมานะคะ สิ่งหนึ่งที่อยากจะบอกค่ะ คล้ายๆกันกับหมายเลข2เอ้ยโทษทีค่ะ คล้ายๆกันกับหมายเลข1เลยนะคะ เพียงแต่แค่ว่าของคุณจะไม่ได้บู๊เหมือนกันกับของเขา คุณอาจจะต้องสะสมประสบการณ์ความคิดอะไรสักอย่างนะคะ ควรจะมีครู ควรจะมีการคนที่เป็นผู้นำ คือไม่ได้หมายถึงว่าคุณจะต้องแบบไปเรียนหรืออะไรสักอย่างนะ ถ้าคุณคิดจะเรียนเสริมเพิ่มเติม คอร์สสั้นออนไลน์ ไปเรียนภาษา ไปเรียนทำขนมงาน craft handmade เทียนหอม อะไรก็ได้ที่คุณอยากเสริมทักษะให้ตัวเองทำได้เลยนะคะ แต่อันเนี้ยจะมีข้อดีอย่างหนึ่ง สิ่งที่คุณตั้งใจอยากทำในเดือนนี้เนี่ย มันจะเป็นอะไรที่ต่อยอดกับอนาคตได้ในระยะยาวเลยนะคะ แล้วมันมีสิ่งที่ดีตรงที่คุณอาจจะไปเจอคนที่มีความคิดความชอบคล้ายๆกันคลาสเรียนที่คุณไปเรียนเนี่ยอาจจะมีในจุดที่คนเจออะไรเหมือนกันแล้วมาคุยกันเข้าใจกันตรงกันนะคะ อย่างเช่น passion ตรงกัน คุณอาจจะแบบ แค่อยากดูแลสุขภาพร่างกายแล้วไปสมัครคอร์สเรียนอาหารคลีนก็ได้แล้วปรากฏว่าคุณไปเจอเพื่อนใหม่ที่เขามีความชอบคล้ายๆกันมีลักษณะรูปร่างที่คล้ายๆกันปัญหาสุขภาพเดียวแบบเดียวกันเลยทำให้คุยแล้วเข้าใจมันเลยทำให้เป็นเพื่อนและมิตรภาพในทางที่ดีนะคะในนี้ประสบการณ์ในอดีตบางอย่างจะสอนคุณหรือมันเป็นสิ่งที่ผลักดันให้คุณต้องลงมือทำแต่คุณจะยังดีโชคดีมากๆตรงที่มีเพื่อนสังคมคอยให้ความรู้คอยให้การแลกเปลี่ยนและ support คุณอยู่ไม่ห่างนั่นเองค่ะซึ่งก็ถือว่าเป็นเรื่องที่ดีนะคะและอีกอย่างหนึ่งสำหรับตรงนี้เนี่ยแพรให้เป็นว่าถ้าคุณตั้งใจจริงๆเนี่ย มันจะดีกับคุณในระยะยาวและคุณมีโอกาสที่จะได้ไปเรียนรู้ในเบื้องลึกนะคะ ถ้าเกิดคุณรู้สึกว่าเอ๊ะฉันไม่ได้คงไม่ได้ไปเรียนอะไรหรอกแบบเราเรียนมาเยอะแล้วอะไรอย่างเงี้ยหมายถึงคุณอาจจะเรียนคอร์สการตลาดเพิ่มคุณไปเรียนรู้ทางด้านออนไลน์เพิ่มคือพวกนี้มันเป็นความรู้ที่ฟรีที่คุณไปสามารถหาได้ด้วยเหมือนกันนะคะมันอาจจะไม่ต้องใช้เงินเสมอไปนะหรือมันอาจจะเป็นบทเรียนในอดีตบางอย่างสอนให้คุณต้องลงมือทำต้องเปลี่ยนแปลงนั่นเองค่ะหรืออย่างที่บอกไปเมื่อกี้ว่าแล้วถ้าเกิดว่าคุณไม่ได้ลงไปเรียนอะไรล่ะอาจจะเป็นได้ว่ามันมีโอกาสที่ดีจากคนใกล้ตัวคนรู้จักไปเป็นการติดต่อประสานงานคนกลางหรือการให้คำปรึกษาอะไรบางอย่างที่มันทำให้คุณเนี่ยรู้สึก happy สบายใจในสิ่งที่เป็นความรู้เฉพาะตัวของคุณเนี่ยมันก็จะได้ตอบโจทย์ตัวเองได้ว่าเอ๊ะที่ผ่านมาฉันเรียนรู้ในสิ่งเหล่านี้จริงจังแค่ไหนหรือสิ่งที่เราฝึกฝนมาตลอดชีวิตเนี่ยมันใช้ได้จริงไหมมันจะเป็นอะไรหลายๆอย่างที่กลับมาทบทวนตัวคุณเองได้ด้วยนะคะก็ถือว่าไพ่หมายเลข2เนี่ย เป็นอะไรที่ดีอยู่เหมือนกันไม่น้อยค่ะแต่ขอให้คุณเนี่ยมีความสุขกับสิ่งที่ทำและลองมองแผนต่อยอดระยะยาวเพื่อนสังคมความช่วยเหลือรอคุณอยู่นะคะแถมไพ่ Oracle ใบนี้ก็เป็นไพ่ที่ดีด้วยก็เลยให้เป็นว่ามันต้องมีอะไรดีๆเกิดขึ้นค่ะแต่ต้องลงมือทำอย่างสม่ำเสมออย่าคิดเยอะคิดแล้วลงมือทำก็พอค่ะ สำหรับคนที่เลือกไพ่หมายเลข3นะคะ คุณได้ไพ่ King of Cups ค่ะก็คือ King ถ้วยนั่นเองนะคะใบนี้มันจะเป็นในเรื่องของอารมณ์ความรู้สึกเซนส์สัมผัสจินตนาการศาสนาศิลปะไอเดียมันจะเป็นอะไรที่แพรคิดว่ามันเป็นที่ครบรสของมนุษย์นะคะถ้าเทียบกันกับ2ใบก่อนหน้านั้นเนี่ยใบที่3เราก็ต้องมาลุ้นกันแล้วล่ะค่ะ คุณได้ไพ่เสริม Wheel of Fortune นะคะสี่เหรียญ Lover แล้วก็ ไพ่ Oracle ใบนี้นะคะ จุดหนึ่งที่แพรจะแนะนำ คือต่อให้พื้นฐานลึกๆของคุณเลยนะเป็นคนจิตใจดีชอบให้ความช่วยเหลือคนอื่นไม่ก็เป็นประเภทเซนซิทีฟหวั่นไหวง่ายคือคุณจะมีมุมที่บอบบางเปราะบางน่ารักในแบบที่คุณเป็นตัวคุณนะแต่หลายๆครั้งการใจดีของคุณเนี่ยมันก็อาจจะทำให้ช่วยเหลือผิดคน ทำบุญไม่ขึ้นทำบุญกับคนไม่ขึ้นดีกว่าถ้าเรียกกันภาษาชาวบ้านง่ายๆอ่ะหรือมันเป็นอะไรที่คุณทำไปแล้วแล้วคุณคาดหวังแล้วปรากฏว่ามันไม่ได้รับตามสิ่งที่หวังลึกๆแล้วมันมีมุมเจ็บปวดอยู่เหมือนกันไม่น้อยนะแต่สิ่งที่ไพ่ใบนี้เตือนหรือคนที่เลือกใบที่3เนี่ยกองที่3เนี่ยจะเตือนกันตรงๆว่า เวลาทำอะไรให้ใครอ่ะอย่าคาดหวังเยอะนะคะถ้ารู้สึกว่าคุณอยากให้ก็คือการให้จบคุณให้แล้วใจคุณเป็นสุขคุณทำอย่างเต็มที่แล้วคุณมีความสุขหรือการที่สิ่งที่คุณได้ช่วยเหลือใครสักคนแล้วมันเป็นประโยชน์คุณจบที่ความรู้สึกตรงนั้นก็พอค่ะแล้ววันหนึ่งอ่ะมันอาจจะมีผลที่ตอบแทนมาในด้านอื่นนะคะแค่มันอาจจะไม่ได้เป็นอิทธิพลโดยตรงว่าเหมือนเอาง่ายๆอ่ะเหมือนคุณฝากเงินแล้วคุณได้ดอกเบี้ยค่ะแต่ว่าในการที่คุณให้หรือการที่คุณใจดีเป็นตัวตนของคุณเองอ่ะมันอาจจะออกมาในรูปแบบอื่นแต่อยู่ที่คุณเนี่ย จะรู้ตัวหรือเปล่าใน1เดือนนี้นะคะระวังการผิดหวังจากคำพูดของคนหรือว่าคนที่คุณไว้ใจที่สุดไม่คิดว่าเขาจะทำแบบนี้หรือพูดกับคุณนะคะหรืออย่างที่แพรสรุปบอกนั่นแหละค่ะว่าคนเลือกไพ่ใบที่3ระวังการที่คาดหวังจนเกินไปนั่นเองนะคะก็เป็นกำลังใจให้และเอาใจช่วยในเนี้ยเมื่อคุณให้ไปเนี่ยมันจะมีสิ่งดีๆคืนกลับมานะคะแต่เป็นสถานการณ์ที่ช่วยเหลือคุณในยามที่วิกฤตจริงๆมันจะมีโอกาสอะไรบางอย่างฟลุกๆที่แพรรู้สึกว่ามันสะสมมาเป็นระยะเวลายาวนานนะคะซึ่งมันก็เป็นเรื่องที่ดีเลยและในเนี้ยถ้าคุณกำลังรู้สึกแย่กับตัวเองคุณรู้สึกว่ามันไร้คุณค่าหรืออะไรต่างๆที่คุณจะไปต่อจากเนี้ยมันไม่มีแรงใจ สิ่งที่คุณทำต่อจากเนี้ยมันจะไปดึงดูดคนแบบเดียวกันนะคะเลยทำให้คุณเนี่ยแฮปปี้ขึ้นสบายใจขึ้นแล้วก็ มีความเมตตากับตัวเองด้วยดีกว่าค่ะที่จะทำให้มันมีความสุขกับสิ่งที่คุณอยากแชร์ร่วมกันเป็นกลุ่มสังคมใหม่ๆที่จะเจอในเร็ววันนี้นะคะ ก็ขอให้คนหมายเลข3เนี่ยโชคดีอะไรที่แบกเอาไว้ก็วางลงนะคะถ้าให้แล้วก็เต็มที่ค่ะเดี๋ยวโอกาสอื่นๆจะมีเข้ามาเองแพรเป็นกำลังใจให้นะคะใครเลือกหมายเลข3แล้วเจอเหตุการณ์นี้อยู่เนี่ยก็มาเล่าให้ฟังด้วยนะ สำหรับคนที่เลือกไพ่หมายเลข4นะคะ คุณได้ไพ่9ไม้เท้าค่ะจริงๆพอไม้เท้ามันจะเป็นธาตุไฟอ่ะเนาะมันจะแทนในเรื่องของคน ราศีธาตุไฟด้วยก็ได้อย่างเช่นราศีสิงห์ธนูราศีเมษนั่นเองนะคะก็ให้เป็นว่าถ้าช่วงนี้คุณกำลังมีความไม่มั่นใจคุณกำลังมีความรู้สึกว่าไม่รู้จะเอายังไงต่อดีหรือมันเพิ่งเจอแผลสดเจอเรื่องอะไรบางอย่างมาเดี๋ยวเรามาดูไพ่เสริมกันนะคะ คุณได้ไพ่ควีนไม้เท้า 5 ดาบ คิงดาบ แล้วก็ เป็นรูปเหมือนคนกำลังงัดข้อกันนะคะในไพ่ Oracle ชุดนี้ สิ่งหนึ่งที่อยากจะแนะนำสำหรับคนหมายเลข 4 แปลว่ามันมี 2 สภาวะเลยอ่ะ2 2 2 แค่นี้พอนะเมื่อกี้จะเป็น 4 นะคะอ่ะ1สภาวะที่ 1 นะคะ มันจะเป็นในกรณีที่เหมือนคุณมีเป้าหมายชีวิตนะ เหมือนคุณรู้ตัวว่าอ่ะโอเค งานเงินของคุณจะเก็บแบบนี้ ตั้งเป้าหมายโตไปต่อแบบนี้ พัฒนางานต่อจากนี้ 1 ปีภาคหน้าฉันจะมีอะไรบ้าง คือคุณเป็นคนมีลำดับอะไรในใจค่อนข้างจะเยอะนะ แต่แพรให้เป็นว่ามันจะมีในบางครั้งหรือหลาย ๆ ครั้งเลย ที่คุณมีความรู้สึกว่าเอ๊ะ นี่มันมาถูกทางแล้วหรือเปล่า หรือว่ามันใช่ทางที่เราจะไปจริง ๆ หรอ หรือมันเป็นจุดที่ทำให้คุณรู้สึกว่าเราจะไปได้ถึงไหม มันเป็นความสับสนและความไม่มั่นใจกับตัวเองมากกว่าค่ะ ก็เลยให้เป็นว่าดังนั้นเนี่ย อารมณ์คล้ายๆ ถ้าเทียบง่ายๆในกรณีแบบที่ 1 เหมือนคุณตั้งหมุดในการไปคาเฟ่อยู่ตรงนี้ แต่ตัวคุณเนี่ยรู้ว่าตัวเองอยู่จากจุดนี้ แค่ในระหว่างทางที่คุณจะมา มันจะต้องมีการคดเคี้ยวอุปสรรคอะไรยังไงบ้างนะคะ ก็ให้เป็นว่าตัวคุณเนี่ย ตั้งใจจริงๆจังๆ แล้วก็เชื่อมั่นว่าปลายทางของคุณมันมีจริงนะคะ กับในกรณีที่ 2 มันถูกความคิดลบจากคนใกล้ตัวจากกระแสสังคม ดังนั้นเอาคนกลุ่มเหล่านั้นออกไปจากชีวิตคุณดีกว่าค่ะ หรือตัวคุณเนี่ยถ้ารู้ตัวว่าสังคมไม่ได้รองรับ support ก็ปล่อยออกไป ให้ตัวเองไปอยู่ในพลังงานที่บวก ให้คุณไปอยู่ในสังคมที่เขาพร้อมจะ cheer up คุณนะคะ เป็นกำลังใจให้คุณ และสิ่งที่สำคัญคุณไม่ควรดูถูกตัวเอง คุณไม่ควรคิดท้อกับตัวเองนะคะ เพราะถ้าเทียบกับเวลาที่คุณพยายามและในสิ่งที่คุณทำในเวลาที่ผ่านมา มันดีขึ้นมากๆ และคุณก็มาไกลแล้ว อยากให้คุณเชื่อมั่นในตัวเองนะคะ การเหนื่อยในครั้งนี้เนี่ยมันกำลังมีพระจันทร์เต็มดวง มันกำลังเห็นแสงสว่าง แพรมั่นใจว่าคุณทำได้นะคะ 1 เดือนนี้สับสนบ้างลังเลบ้าง ก็ปล่อยให้เป็นเรื่องและประสบการณ์ละกันค่ะ แล้วขอให้คุณทำในสิ่งที่ตั้งใจให้สำเร็จนะคะ ไว้ในเดือนหน้าคุณจะมีอะไรอัปเดตเปลี่ยนแปลง ถ้าคุณเลือกหมายเลข 4 อย่าลืมคอมเมนต์และเล่าเรื่องราวให้เราฟังกันบ้างนะคะ ไว้เจอกันในคลิปหน้าค่ะ